ชอ อุ้ยได้หางตาแล้ว วันนี้จะมาแชร์วิธีเขียนอายไลเนอร์ง่ายๆในแบบของนัทนะคะ นัทเพิ่งได้อันนี้มานะคะ Lux LinerPro4in1 ค่ะ 4 ใน 1 เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เป็นหัวปั๊มอายไลเนอร์ปั๊มทำ wing ที่ปลายหางตา ปั๊ม wing ที่หางตาเสร็จนะคะ เราก็จะต่อกันที่อีกแท่งหนึ่งค่ะ แท่งนี้นะคะจะมีอายไลเนอร์อยู่ค่ะ ปลายมันเรียวเล็กแหลมอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราเขียนได้ง่ายขึ้นค่ะถามเอาถ้ามันเลอะเราก็ต้องลบหน้าใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะยังไงมันก็เสียเวลาสิคะไม่กลัวได้ไงเลอะอยู่ว่าอายไลเนอร์นี้นะคะเขาก็มีสองหัวเหมือนกันค่ะ แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ย เป็น eraser ค่ะ ลบแบบเก็บพวกที่แบบ มันเลอะๆเทอะๆออกไปนะคะ ให้แบบมันเป็นเส้นที่คมชัดขึ้น ก็เอาอันนี้มาลบง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติดูแล้วเหมือน shape มันไม่เท่ากันนะคะ เราก็ใช้ตัว eraser เนี่ยลบแล้วเดี๋ยวเราก็ปั๊มใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่กลัว เพราะว่าเราไม่ต้องล้างทั้งหน้าเสียหน่อยทำไมเราจะปั๊มใหม่ไม่ได้ใช่ไหมคะ